คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางสิ่งบางอย่างถึงห้ามนำไปงานศพ แม้ว่าจะเป็นเพียงสิ่งของธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับของ3อย่างที่ไม่ควรนำไปงานศพเด็ดขาด เพราะนอกจากจะเป็นความเชื่อดั้งเดิมแล้ว มันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของวิญญาณ และความเป็นมงคลในงานศพด้วย เรื่องแรกคือ รองเท้า รองเท้าอาจดูเหมือนสิ่งของธรรมดา แต่ในความเชื่อของคนไทย รองเท้าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางและการเคลื่อนย้าย เมื่อนำรองเท้าไปงานศพ เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับอาจเดินทางผิดทาง หรืออาจกลับมาไม่ได้สงบ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม หลายคนจึงหลีกเลี่ยงการนำรองเท้าไปวางในงานศพ นอกจากนั้น รองเท้ายังสื่อถึงความไม่สะอาดทางจิตใจ เพราะพื้นรองเท้าสัมผัสกับสิ่งสกปรกและดินโคลนนำไปสู่ความคิดว่าอาจทำให้พลังงานของงานศพไม่บริสุทธิ์ และบรรยากาศของงานไม่สงบ เรื่องที่สองคือ ของมีคมหรืออาวุธ สิ่งของที่มีคมหรือมีปลายแหลม เช่นมีด กรรไกร หรือแม้แต่เข็ม เป็นสิ่งที่ไม่ควรนำไปงานศพ เพราะสื่อถึงความรุนแรงและความขัดแย้ง งานศพควรเป็นงานที่เต็มไปด้วยความสงบ และความไว้อาลัยต่อผู้ล่วงลับ ไม่ใช่ความคิดหรือพลังงานของความโกรธหรือการทำร้าย เชื่อกันว่าการนำของมีคมไปงานศพอาจนำความไม่สงบเข้ามา และอาจสร้างเคราะห์ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน ทั้งยังสื่อถึงอาถรรพ์ที่ไม่ดีต่อผู้เป็นเจ้าภาพ และผู้มาร่วมงานทุกคน เรื่องที่3คือ กระจกหรือสิ่งที่สะท้อน กระจกเป็นสัญลักษณ์ของการสะท้อนวิญญาณ และในความเชื่อไทย เชื่อว่ากระจกอาจดึงดูดวิญญาณให้หลงทาง หรือติดอยู่ในโลกของคนเป็นทำให้วิญญาณไม่ได้ไปสู่สุคติ บางตำราถึงขั้นบอกว่า การนำกระจกไปงานศพอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ลี้ลับ เช่น เห็นภาพวิญญาณในกระจก หรือเกิดเสียงประหลาดในงาน นอกจาก3อย่างนี้ยังมีสิ่งเล็กน้อยที่หลายคนมองข้าม เช่น ของเล่นสีสด หรือของประดับที่ฉูดฉาด เพราะสีสันสดใสอาจไม่เหมาะกับบรรยากาศของงาน และอาจเป็นสิ่งรบกวนจิตใจของผู้มาร่วมงาน การทำความเข้าใจเรื่องของห้ามนำไปงานศพ ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อโบราณ แต่มันสะท้อนถึงความระมัดระวัง และความเคารพต่อผู้ล่วงลับ งานศพคือพิธีที่เราต้องสร้างความสงบ และช่วยให้วิญญาณของผู้ล่วงลับ เดินทางไปสู่ที่สงบสุข นอกจากนี้การรู้ว่าของอะไรไม่ควรนำไปงานศพ ยังช่วยให้เราจัดเตรียมตัวได้ถูกต้อง และป้องกันความรู้สึกไม่สบายใจของเจ้าภาพและผู้มาร่วมงาน เพราะบางครั้งเพียงแค่การนำสิ่งของที่ไม่เหมาะสมไป ก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่สงบ และบรรยากาศของงานเปลี่ยนไป การเตรียมตัวก่อนไปงานศพ ควรตรวจสอบสิ่งของที่นำไป ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม หรือสิ่งของอื่น ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสม และไม่สร้างความกังวลใจให้ผู้มาร่วมงาน แม้ว่าจะเป็นเพียงความเชื่อ แต่การเคารพสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อม และความตั้งใจดีต่อผู้ล่วงลับ ความเชื่อเรื่องของห้ามนำไปงานศพ จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและมารยาทในการไว้อาลัย ในสังคมไทย ความละเอียดอ่อนและการให้เกียรติผู้ล่วงลับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และการหลีกเลี่ยงของ3อย่างนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เราปฏิบัติอย่างเหมาะสม และสร้างความสงบให้กับงาน ท้ายที่สุด การรู้ว่าของอะไรควรและไม่ควรนำไปงานศพ ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เรากลัว แต่เป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจ และเคารพความเชื่อและวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อน และช่วยให้เราเป็นผู้มาร่วมงานที่มีความรับผิดชอบ เพราะการไว้อาลัยไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ร่วมงาน แต่เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความเคารพ และการส่งผู้ล่วงลับไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อครั้งหน้าคุณไปงานศพ จงระวังสิ่งของที่นำไป อย่านำรองเท้า อย่านำของมีคม และอย่านำกระจก เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำลายความสงบ และความเคารพที่เราต้องการมอบให้กับผู้ล่วงลับ การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ไม่เพียงแต่การเคารพผู้ตาย แต่ยังเป็นการปกป้องตัวเอง และสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน ความเชื่อเรื่องของห้ามนำไปงานศพอาจฟังดูเรียบง่าย แต่มีความหมายลึกซึ้ง และสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของจิตใจ และความเคารพต่อชีวิตและความตาย จำไว้ว่าการเตรียมตัวให้ดี และการเคารพข้อห้ามเหล่านี้ คือการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อผู้ล่วงลับ และคนที่เรารักรอบตัวเรา และนี่คือของ3อย่างที่คุณไม่ควรนำไปงานศพ เพื่อความสงบ เพื่อความเคารพ และเพื่อให้วิญญาณของผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง
นอกจาก3อย่างที่ห้ามนำไปงานศพแล้ว ยังมีเรื่องราวบางอย่างที่หลายคนมองข้าม แต่มันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เช่น การเลือกสีเสื้อผ้าที่ใส่ไปงานศพ สีเข้ม เช่น ดำ น้ำเงินเข้ม หรือสีเทา ถือเป็นสีที่เหมาะสมที่สุด เพราะสะท้อนถึงความเคารพและความเศร้าโศก ในขณะที่สีสดใสหรือสีฉูดฉาด อาจทำให้บรรยากาศของงานดูไม่สงบ และอาจสร้างความไม่สบายใจให้ผู้ที่มาร่วมงาน นอกจากนี้ควรระวังการใช้เครื่องประดับที่สะท้อนแสง เพราะแวววาวของเครื่องประดับอาจรบกวนความสงบ และทำให้ผู้มาร่วมงานรู้สึกไม่เหมาะสม อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกละเลยคือ อาหารและเครื่องดื่ม ในงานศพบางท้องที่มีความเชื่อว่าการนำอาหารที่มีรสจัด หรือของหวานสีสันฉูดฉาดไป อาจไม่เหมาะสมกับความสงบของพิธี ควรเลือกอาหารที่สุภาพ ง่ายต่อการรับประทาน และแสดงถึงความตั้งใจดีต่อเจ้าภาพและผู้ล่วงลับ ในมุมมองของความเชื่อ ทุกสิ่งที่เรานำไปงานศพ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สามารถมีผลต่อพลังงานของงาน และแม้แต่วิญญาณของผู้ล่วงลับ ดังนั้น การเตรียมตัวให้รอบคอบ คือการแสดงออกถึงความใส่ใจและความเคารพ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้อาจดูเหมือนไม่สำคัญ แต่จริง ๆ แล้วเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่ทำให้ผู้ล่วงลับได้ไปสู่ที่สงบ และช่วยให้ผู้ที่ยังอยู่รู้สึกปลอดภัยและสงบใจ ความละเอียดอ่อนเช่นนี้ สะท้อนถึงความอ่อนโยนของจิตใจมนุษย์ และความตั้งใจดีในการดูแลซึ่งกันและกัน นอกจากสิ่งของและอาหารแล้ว การพูดจาและการแสดงออกในงานศพก็มีความสำคัญ ควรหลีกเลี่ยงคำพูดที่หยาบคายหรือเสียงดัง ควรใช้เสียงที่สุภาพและมีความเรียบร้อย เพื่อให้บรรยากาศของงานสงบ และช่วยให้ผู้ที่มาร่วมงานสามารถไว้อาลัยได้เต็มที่ การนั่ง การยืน หรือการจัดวางตัวเองในงานก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การอยู่ใกล้ศพมากเกินไป หรือแสดงท่าทางไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดความไม่สบายใจแก่ผู้มาร่วมงาน และเป็นการไม่เคารพผู้ล่วงลับ ความเชื่อเหล่านี้อาจฟังดูเคร่งครัด แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเตือนให้เราระมัดระวัง และแสดงความเคารพอย่างแท้จริง บางครั้งแค่การรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำก็เพียงพอที่จะสร้างบรรยากาศสงบ และทำให้พิธีกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานศพครั้งแรก หรือไม่คุ้นเคยกับพิธี การสังเกตผู้ที่มีประสบการณ์และทำตามอย่างสุภาพ คือวิธีที่ดีที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความเคารพ และช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรมที่มีมาแต่โบราณ ในหลายพื้นที่ของไทย มีเรื่องราวของสิ่งของที่ห้ามนำไปงานศพ และเรื่องเล็กๆ ที่ควรระวังอีกมากมาย บางครั้งแม้แต่ของที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็อาจส่งผลต่อบรรยากาศของงานได้ ดังนั้น ความรู้และความระมัดระวังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งที่เราทำในงานศพ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสิ่งของ การแต่งกาย หรือการพูดจาและการจัดวางตัวเอง ล้วนเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพต่อผู้ล่วงลับ และยังสะท้อนถึงความใส่ใจต่อผู้ที่ยังอยู่ จำไว้เสมอว่า งานศพคือพิธีที่เต็มไปด้วยความสงบ และเป็นโอกาสให้เราส่งผู้ล่วงลับไปสู่ที่สงบสุข การรู้ว่าของอะไรควรและไม่ควรนำไป เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสร้างความสงบ และแสดงออกถึงความเคารพอย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อคุณไปงานศพครั้งหน้า อย่านำรองเท้า ของมีคม หรือกระจกไป เตรียมตัวให้เหมาะสมกับบรรยากาศ และใช้ความสุภาพในทุกการกระทำ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้พิธีสงบ และวิญญาณของผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ความสงบสุข เมื่อเราปฏิบัติตามความเชื่อและข้อห้ามเหล่านี้ นั้นไม่ใช่เพียงการทำตามธรรมเนียม แต่เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความเคารพต่อผู้ล่วงลับและผู้ที่ยังอยู่ และนี่คือความงดงามของวัฒนธรรม ที่สอนให้เรารู้จักเคารพและใส่ใจชีวิตและความตาย การเตรียมตัวให้ดี และการระมัดระวังสิ่งที่นำไปงานศพ คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถไว้อาลัยอย่างแท้จริง และช่วยให้ทุกคนที่มาร่วมงานรู้สึกสงบและปลอดภัย
นอกจากสิ่งของที่ควรหลีกเลี่ยง แล้วท่าทางและความตั้งใจของผู้ไปร่วมงานก็มีความสำคัญไม่น้อย ความเงียบสงบ ความตั้งใจจริง และการมีสมาธิ จะช่วยให้บรรยากาศของงานศพเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และช่วยให้วิญญาณของผู้ล่วงลับสงบสุข หลายคนอาจคิดว่าการไปงานศพเพียงแค่เข้าร่วมพิธี แต่แท้จริงแล้วเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความรักต่อผู้ที่จากไป และยังเป็นการสร้างความอบอุ่นใจให้กับครอบครัวของผู้ล่วงลับ ความตั้งใจดี ความเงียบสงบ และการเตรียมตัวอย่างรอบคอบ เป็นสิ่งที่ทำให้พิธีศพสมบูรณ์และสมเกียรติที่สุด ในบางพื้นที่ยังมีความเชื่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับของที่ควรนำไปงานศพ เช่น ดอกไม้สีขาวหรือธูปเทียน สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งมงคล และช่วยเสริมสร้างพลังงานที่ดีให้กับงาน ดอกไม้สีขาวสื่อถึงความบริสุทธิ์ ธูปเทียนสื่อถึงการส่งจิตใจและคำอธิษฐานให้ผู้ล่วงลับ นอกจากนี้ การพูดจาและการฟังเรื่องราวของผู้ล่วงลับก็เป็นสิ่งสำคัญ การเล่าความทรงจำดีๆ หรือการแสดงความรักและความคิดถึง ช่วยให้ผู้ที่อยู่ร่วมงานรู้สึกผ่อนคลาย และเป็นการร่วมไว้อาลัยอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานศพเป็นครั้งแรก หรือไม่คุ้นเคยกับพิธี ควรสังเกตและปฏิบัติตามผู้ที่มีประสบการณ์ และอย่าลืมว่า การเคารพต่อพิธีกรรม คือการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยต่อผู้ล่วงลับและผู้ที่ยังอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจมองข้าม คือการเตรียมตัวทางจิตใจก่อนเข้าร่วมงานศพ ควรทำใจให้สงบ และตระหนักว่าการไปงานศพไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นการให้เกียรติและส่งความรักไปยังผู้ที่จากไป การเตรียมใจและมีสมาธิช่วยให้เราเข้าใจความหมายของชีวิตและความตายมากขึ้น บางครั้งแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆ เช่น การเดินเข้าหรือออกจากงาน การนั่งหรือยืนอย่างสุภาพ ก็มีความหมายต่อความสงบของงานและพลังงานของสถานที่ ความเคารพที่แสดงออกในทุกย่างก้าว ช่วยให้พิธีศพเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความสงบ นอกจากนี้ การปฏิบัติตัวให้เหมาะสมยังช่วยป้องกันความไม่สบายใจของผู้มาร่วมงาน และทำให้ทุกคนสามารถโฟกัสไปที่ความไว้อาลัย และการส่งผู้ล่วงลับไปสู่ที่สงบสุข ความละเอียดอ่อนเช่นนี้ สะท้อนถึงจิตใจที่มีเมตตาและความเคารพต่อชีวิต สำหรับบางคน ความเชื่อเรื่องสิ่งของที่ห้ามนำไปงานศพ อาจฟังดูเชย แต่แท้จริงแล้ว มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่เข้าใจถึงพลังงาน ความสงบ และความเคารพต่อผู้ล่วงลับ การปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ คือการเชื่อมต่อกับอดีต และเป็นการส่งต่อความอ่อนโยน และความรักจากรุ่นสู่รุ่น ท้ายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในงานศพ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสิ่งของ การแต่งกาย หรือการวางตัวอย่างสุภาพและตั้งใจ ล้วนสะท้อนถึงความรักและความเคารพอย่างแท้จริง และยังช่วยให้ผู้ที่มาร่วมงาน ได้ร่วมไว้อาลัยอย่างสงบใจ ดังนั้น การระมัดระวังสิ่งของที่นำไป การจัดเตรียมตัวทางร่างกายและจิตใจ และการปฏิบัติตัวอย่างสุภาพ คือสิ่งที่ทำให้งานศพเต็มไปด้วยความสงบ และทำให้วิญญาณของผู้ล่วงลับ เดินทางไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง ความเชื่อเรื่องสิ่งของห้ามนำไปงานศพ ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อโบราณ แต่มันสอนให้เราเคารพชีวิตและความตาย สอนให้เรารู้จักความละเอียดอ่อน และให้ความสำคัญกับความสงบและความรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในการร่วมไว้อาลัย เมื่อครั้งหน้าคุณไปงานศพ จงเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ระวังสิ่งของที่ไม่ควรนำไป และแสดงความเคารพต่อพิธีอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความตั้งใจดีต่อผู้ล่วงลับและคนรอบข้าง
นอกจากสิ่งของที่ห้ามนำไปงานศพ การเตรียมตัวทางใจเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง การไปงานศพไม่ได้เป็นเพียงการเข้าร่วมพิธี แต่เป็นโอกาสให้เราหยุดคิดทบทวนถึงชีวิตและความตาย เป็นเวลาที่เราสามารถทบทวนความสัมพันธ์กับผู้ล่วงลับ และสร้างความสงบให้กับจิตใจของตัวเอง หลายคนอาจคิดว่าการอยู่เฉยๆ หรือไม่พูดอะไรในงานศพเป็นเรื่องง่าย แต่แท้จริงแล้ว ความสงบใจนั้นต้องอาศัยการเตรียมใจมาก่อน การรู้จักเคารพและเข้าใจบทบาทของตนในพิธี จะช่วยให้เราปฏิบัติตัวได้เหมาะสม และไม่สร้างความไม่สบายใจแก่ผู้มาร่วมงาน
สิ่งเล็กๆที่หลายคนมองข้าม เช่น การนั่ง การยืน หรือการเคลื่อนไหวรอบโลงศพ ก็มีความหมาย การเคลื่อนไหวอย่างสงบ และการนั่งอย่างเหมาะสม ช่วยให้บรรยากาศของงานสงบ และทำให้ผู้มาร่วมงานสามารถไว้อาลัยได้อย่างเต็มใจ สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานศพเป็นครั้งแรก หรือไม่คุ้นเคยกับพิธี ควรสังเกตผู้ที่มีประสบการณ์และปฏิบัติตาม เพราะการทำตามอย่างสุภาพ สะท้อนถึงความเคารพต่อผู้ล่วงลับและเจ้าภาพ และยังเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนโยนต่อคนรอบข้าง อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือ การเลือกคำพูด ควรหลีกเลี่ยงคำพูดหยาบหรือเสียงดัง เลือกใช้คำสุภาพและให้เกียรติ การพูดคุยเกี่ยวกับความทรงจำดีๆของผู้ล่วงลับ หรือการแสดงความคิดถึง จะช่วยสร้างพลังบวกและความสงบให้กับงาน ในบางท้องที่ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งของที่ควรนำไปงานศพ เช่น ดอกไม้สีขาว ธูปเทียน หรือของถวายที่เรียบง่าย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ และช่วยเสริมสร้างพลังงานที่ดีกับพิธี ดอกไม้สีขาวสื่อถึงความสงบใจ ธูปเทียนสื่อถึงความตั้งใจดี และการส่งจิตใจไปถึงผู้ล่วงลับ บางครั้ง ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่น การแต่งกายที่สุภาพ การหลีกเลี่ยงสีสดฉูดฉาด และการจัดสิ่งของให้เรียบร้อย ล้วนช่วยสร้างบรรยากาศสงบ และทำให้ผู้มาร่วมงานรู้สึกสบายใจ การเตรียมตัวที่ดีไม่ได้หมายถึงการกลัวหรือเครียด แต่หมายถึงการแสดงออกถึงความรักและความเคารพอย่างแท้จริง เมื่อเราปฏิบัติตามข้อห้ามและความเชื่อเหล่านี้ เราจะสามารถร่วมไว้อาลัยได้อย่างสงบใจ และส่งผู้ล่วงลับไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง ในความเชื่อบางท้องที่ เชื่อว่าการกระทำของผู้มาร่วมงาน สามารถส่งผลต่อพลังงานของงาน และวิญญาณของผู้ล่วงลับ เพราะฉะนั้น ความระมัดระวังในการเลือกสิ่งของ การพูดจาและท่าทาง คือสิ่งที่ช่วยให้พิธีศพดำเนินไปด้วยความสงบ ท้ายที่สุดแล้ว การไปงานศพคือโอกาสให้เราแสดงความรัก และความตั้งใจดีต่อผู้ล่วงลับ และคนรอบข้าง ทุกสิ่งที่เราทำตั้งแต่การเลือกสิ่งของ การเตรียมตัวทางใจ จนถึงการปฏิบัติตัวอย่างสุภาพ ล้วนเป็นการสร้างความสงบและความอ่อนโยนให้กับงาน ดังนั้น เมื่อคุณไปงานศพครั้งหน้า อย่านำรองเท้า ของมีคม หรือกระจกไป เตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ใช้คำพูดสุภาพและเคลื่อนไหวอย่างสงบ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้พิธีศพเต็มไปด้วยความสงบ และวิญญาณของผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง
ความเชื่อเรื่องของห้ามนำไปงานศพ ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อโบราณ แต่มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความละเอียดอ่อน และความใส่ใจต่อชีวิตและความตาย การปฏิบัติตามข้อห้ามเหล่านี้ คือการส่งต่อความรักและความอ่อนโยนจากรุ่นสู่รุ่น และยังเป็นการสร้างความสงบให้กับใจของเราเองด้วย
นอกจากสิ่งของที่ห้ามนำไปงานศพแล้ว ยังมีเรื่องของพฤติกรรมและท่าทางที่ควรระมัดระวัง การเคลื่อนไหวรอบงานศพควรเป็นไปอย่างสงบ การเดิน การยืน การนั่ง และแม้แต่การก้มกราบควรมีความสุภาพ เพราะทุกการกระทำสะท้อนถึงความตั้งใจดี และเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ล่วงลับ บางครั้งการพูดคุยควรเลือกเรื่องราวที่สร้างพลังบวก เช่น การเล่าความทรงจำดีๆ หรือเรื่องราวที่ผู้ล่วงลับเคยทำให้ผู้อื่นยิ้มได้ หลีกเลี่ยงเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือเรื่องขัดแย้ง เพราะอาจทำให้บรรยากาศของงานเปลี่ยนไป และลดความสงบใจของผู้มาร่วมงาน สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การเตรียมใจของผู้ไปงาน ความเครียด ความวิตกกังวล หรือความกลัว สามารถทำให้พลังงานของงานศพไม่สงบ ดังนั้นควรใช้เวลาทำใจให้สงบ เตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับการไว้อาลัย เพื่อให้ทุกคำพูด ทุกการกระทำ และทุกสิ่งที่เรานำไป ล้วนมีความหมาย ดังนั้นเมื่อคุณไปงานศพครั้งหน้า อย่านำรองเท้า ของมีคม หรือกระจกไป เตรียมใจให้สงบ เลือกสิ่งของที่เหมาะสม พูดจาอย่างสุภาพ และเคลื่อนไหวด้วยความตั้งใจดี เพราะทุกสิ่งที่เราทำไม่เพียงช่วยให้พิธีศพสงบ แต่ยังส่งผลต่อจิตใจของผู้มาร่วมงาน และช่วยให้วิญญาณของผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ที่สงบสุขอย่างแท้จริง ความเชื่อเรื่องของห้ามนำไปงานศพ สะท้อนถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่เข้าใจถึงความละเอียดอ่อนของชีวิตและความตาย การปฏิบัติตามข้อห้ามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องกลัวหรือเชื่อโชคลาง แต่เป็นการส่งต่อความรัก ความเคารพ และความสงบจากรุ่นสู่รุ่น ทุกครั้งที่เราไปงานศพ การเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจ คือการแสดงออกถึงความอ่อนโยน และเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการไว้อาลัยอย่างแท้จริง
นอกจากสิ่งของและการแต่งกายแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือท่าทีและความตั้งใจของผู้ไปร่วมงาน ความเคารพไม่ได้หมายถึงแค่คำพูดหรือท่าทางภายนอก แต่รวมถึงจิตใจที่สงบและตั้งใจดี การไปงานศพควรถือเป็นโอกาสให้เราได้สื่อสารความรักและความห่วงใย แม้เพียงแค่การนั่งนิ่งอยู่ข้างๆ หรือการก้มศีรษะเคารพ ก็เป็นการส่งพลังบวกไปยังผู้ล่วงลับและครอบครัวของเขา ในหลายพื้นที่ของไทย เชื่อว่าการปฏิบัติของผู้ไปร่วมงาน สามารถมีผลต่อบรรยากาศและพลังงานของงานศพได้ การพูดจาสุภาพ การเคลื่อนไหวอย่างสงบ และการแสดงออกด้วยความอ่อนโยน ล้วนช่วยให้ผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ความสงบสุขได้ง่ายขึ้น อีกเรื่องที่ควรระวังคือ การถ่ายภาพและการใช้โทรศัพท์มือถือ ควรใช้เท่าที่จำเป็น และหลีกเลี่ยงการรบกวนบรรยากาศ เพราะการเปิดไฟสว่างหรือเสียงแจ้งเตือน อาจรบกวนความสงบของงาน และพลังงานรอบศพ การเคารพเวลาของพิธีและความสงบในงาน คือการแสดงออกถึงความตั้งใจดีอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับพิธี การสังเกตผู้ที่มีประสบการณ์ และทำตามอย่างสุภาพ คือวิธีที่ดีที่สุด เพราะทุกสิ่งที่เราทำสามารถสะท้อนถึงความรัก ความห่วงใย และความเคารพต่อผู้ล่วงลับและครอบครัวของเขา ในบางท้องที่ยังมีความเชื่อเรื่องการตั้งใจสวดมนต์หรืออธิษฐาน เชื่อว่าการสวดมนต์อย่างตั้งใจ ช่วยสร้างพลังบวกให้ผู้ล่วงลับ และช่วยให้จิตใจของผู้มาร่วมงานสงบ แม้เพียงการคิดถึงหรืออธิษฐานให้ผู้ล่วงลับมีความสุข ก็ถือเป็นการส่งความรักไปยังเขาอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า พิธีศพไม่ใช่แค่เรื่องของความตาย แต่เป็นโอกาสให้เราทบทวนชีวิต และเรียนรู้ที่จะใส่ใจผู้อื่น ทุกคำพูด การกระทำ และความตั้งใจในใจของเรา ล้วนมีพลังต่อบรรยากาศและผู้ที่เกี่ยวข้อง ท้ายที่สุด การไปงานศพคือการแสดงความรักและความเคารพอย่างแท้จริง การเลือกสิ่งของที่เหมาะสม การแต่งกายเรียบร้อย การพูดจาสุภาพ และการเคลื่อนไหวอย่างสงบ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสงบให้กับพิธี และช่วยให้วิญญาณของผู้ล่วงลับเดินทางไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง ความเชื่อเรื่องของห้ามนำไปงานศพ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความเชื่อดั้งเดิม แต่มันสะท้อนถึงภูมิปัญญาและความละเอียดอ่อนของบรรพบุรุษที่เข้าใจชีวิตและความตาย การปฏิบัติตามข้อห้ามเหล่านี้ เป็นการส่งต่อความรัก ความเคารพ และความสงบจากรุ่นสู่รุ่น ทุกครั้งที่เราไปงานศพ การเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจ คือการแสดงออกถึงความอ่อนโยนและความตั้งใจดี และยังเป็นโอกาสให้เราตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต และความงดงามของการเคารพต่อความตาย นอกจากสิ่งของและพฤติกรรมที่ต้องระวังแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความตั้งใจและจิตใจของผู้ที่เข้าร่วมงาน การไปงานศพไม่ใช่เพียงการอยู่ร่วมในพิธี แต่เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความเคารพ และความห่วงใยต่อผู้ล่วงลับ แม้เพียงการก้มศีรษะเคารพ หรือการนั่งนิ่งอยู่ข้างๆ ก็เป็นการส่งพลังบวกไปยังผู้ล่วงลับและครอบครัวของเขา ความเงียบสงบและสมาธิในใจสามารถช่วยสร้างพลังงานดีให้กับงานศพ และยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความละเอียดอ่อนของชีวิต บางครั้งการตั้งใจสวดมนต์ อธิษฐาน หรือคิดถึงผู้ล่วงลับ ก็ถือเป็นการส่งความรักและความปรารถนาดีไปยังเขาอย่างแท้จริง นอกจากการเตรียมใจแล้ว ควรให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตัวรอบศพ ทุกย่างก้าว ทุกท่าทาง และทุกการเคลื่อนไหว สามารถสะท้อนถึงความตั้งใจดี หรือความไม่ระมัดระวัง การเคลื่อนไหวอย่างสงบ และการจัดตัวเองอย่างเหมาะสม ช่วยให้บรรยากาศของงานสงบ และผู้ที่มาร่วมงานรู้สึกสบายใจ อีกเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม คือความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงาน ควรให้เกียรติและเคารพผู้ที่มาร่วมงานทุกคน การพูดจาอย่างสุภาพ และการฟังเรื่องราวของผู้ล่วงลับด้วยความตั้งใจ ช่วยสร้างความสงบและความอบอุ่นให้กับทุกคน การทะเลาะเบาะแว้งหรือแสดงอารมณ์รุนแรง อาจรบกวนความสงบของพิธี และส่งผลต่อพลังงานของสถานที่ สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับพิธี ควรสังเกตและทำตามผู้ที่มีประสบการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติตัวถูกต้อง และสะท้อนถึงความเคารพต่อผู้ล่วงลับและเจ้าภาพ แม้เพียงการยืนหรือเดินอย่างสุภาพ ก็สามารถส่งพลังบวกไปยังงานและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ การเลือกสิ่งของที่เหมาะสม การแต่งกายเรียบร้อย และการจัดสิ่งของรอบศพให้เรียบร้อย ล้วนช่วยสร้างบรรยากาศสงบ และทำให้พิธีศพดำเนินไปอย่างราบรื่น ดอกไม้สีขาว ธูปเทียน และของถวายที่เรียบง่าย ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งมงคล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความตั้งใจดี ท้ายที่สุด การไปงานศพคือโอกาสให้เราเรียนรู้ถึงความละเอียดอ่อนของชีวิต ทุกคำพูด การกระทำ และความตั้งใจในใจ ล้วนมีความหมายต่อบรรยากาศของงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติตามข้อห้ามเรื่องสิ่งของ และแสดงความเคารพด้วยท่าทีและจิตใจ คือการส่งต่อความรักและความสงบไปยังผู้ล่วงลับ ความเชื่อเรื่องสิ่งของที่ห้ามนำไปงานศพ ไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อดั้งเดิม แต่เป็นภูมิปัญญาที่สอนให้เราเคารพชีวิตและความตาย ทุกครั้งที่เราเตรียมตัวให้เหมาะสม และปฏิบัติตัวด้วยความตั้งใจดี เรากำลังสร้างความสงบและความอ่อนโยนให้กับพิธีศพ และส่งต่อความรักจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อครั้งหน้าคุณไปงานศพ อย่านำรองเท้า ของมีคม หรือกระจกไป เตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ใช้คำพูดสุภาพ เคลื่อนไหวอย่างสงบ และตั้งใจส่งพลังบวกไปยังผู้ล่วงลับ เพราะนี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการไว้อาลัยอย่างแท้จริง